สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในแบบ Mad City อีกแล้วนะครับนะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับนะหลังจากที่ครั้งที่แล้วที่เราได้ปล้นรีสอร์ทนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันมากๆครั้งนี้เราจะไปปล้นคลับนั่นเองนะครับนะซึ่งเราก็ได้เตรียมอุปกรณ์ในครบเรียบร้อยแล้วงั้นเราไปปล้นคลับกันเลยอย่างแรกเราจะต้องเตรียม เสกรถมา อุปกรณ์อะไรพร้อมผมได้เตรียมพวกแบบเกราะอะไรเสริมมาด้วยจะได้แข็งแรงไปงั้นเราไปกันเลยซึ่งคลับจะอยู่ข้างหลังนี้นี่เอง มา มาตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้โอเค แบบโหลดช้านิดนึง ชึบ โอเคคลับอยู่นี่เราจะมาปล้นกันเลย ไปไปกัน โห น่าจะสนุกนะ มา อ่าลิฟต์มาถึงพอดี โอเค อ่ะตอนนี้ status บอกแล้วตำรวจเยอะ บอกเลยน่าจะเถื่อนตำรวจมีฮีโร่สามคนด้วย ไป ชอบสุดคืออ่าโหนสลิงตรงนี้ไป อ่าตำรวจก็จะไม่รู้ เออจริงหันหน้าเตรียมออกนั้นแต่แต่ไม่เป็นไรแต่นี่คือวิธีที่ผมชอบคือโหนสลิงมาตึกนี้ เสร็จแล้วก็เดินมาตึกนี้ และก็เสกเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ อ่าโอเค แล้วก็ไปกันเลย โอเคเสร็จแล้วก็กลับมาที่ฐานโจรของเรา แค่นี้ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยสำหรับการปล้นคลับ โอ้โห ตำรวจอยู่ในฐานได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามายังไง โอเค มาข้างหลัง ไปข้างหน้าไม่ได้ ข้างหน้าเถื่อนมาก โอเค แค่นี้เราก็จะได้เงินมา <coughs> แปดพัน แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี อีก สามร้อยสามสิบ โอ้ เก้าพัน เลยเหรอ Group Bonus Cash อ๋อ คือผมเข้ากรุ๊ป โอ้ย ตำรวจมาได้ไง เดี๋ยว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  ตาย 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 ได้นะตาย ตาย ไป เออ ตาย ได้เงินด้วย ยี่สิบห้า ได้กี่การมาด้วย นี่ เออ เป็นไง ฆ่าตำรวจให้ดู โอเค งั้นก่อนที่เราจะปิดคลิปผมอยากจะไปซื้อพวกยานพาหนะอะไรอย่างงี้ คือแบบซื้อรถซื้อ แล้วก็อย่างหนึ่งผมอยากซื้อคือเจ็ตสกีนะ ไป งั้นเราไปซื้อกันเลย ซึ่งอันแรกที่ผมเล็งไว้คือแถวๆหน้าธนาคาร รถราคาหมื่นหนึ่งไม่ได้แพงมาก แต่ว่ารถมันดู สวยดี ผมชอบรถคันนั้น อ่ะ งั้นเราไปที่ธนาคารกัน โอเค เรามาถึงธนาคารแล้ว นี่คือรถที่ผมเล็งไว้เนี่ย มันดูน่ารักดี ผมอยากรู้ว่าราคาจะเป็นไง งั้นเรามาซื้อกันเลยดีกว่า ชึบ เอ่อ เจ็ดหมื่นห้า โอเค เงินเราพอซื้อเลย อ่า เอ่อ เร็วไหม ก็ไม่ ไม่ได้เร็ว แต่ก็ รถดูสวยดี โอ้ย อีกคันหนึ่งที่ผมอยากจะซื้อคือแถวๆทะเลตรงนู้น โอ้ มีอีกคันหนึ่ง ก่อนจะอยู่ทะเลคือแถวแถวแถวๆเนี้ย เอ่อ สักที่หนึ่ง เออ ตรงนี้ นี่ไง เจอแล้ว เหมือนคล้ายๆแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลย คล้ายๆเหมือนเคยเห็น อ่ะ งั้นเราซื้อกันเลย อ่า ราคาทั้งหมด สองแสน ซึ่งเงินเราพอกันซื้อเลย โอเค นี่ รถดูเท่ดี เออ ขับคันนี้แหละไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็มีรถ หลายคันละ ไป แล้วก็ โอ้โห เครื่องบินตก เสียงโคตรดัง เออ เออ ไปทางนี้ละ ไม่แคร์ เออ แล้วเราจะออกไง อ๋อ อ้อมทะเลมาตรงนี้ ชึบ ปึ๊บ โอเค โอ้โอ ขึ้นได้ไหม ได้ รถลุย ขึ้นได้สิ ได้ ชึบ โอเค เอ่อ ไม่ใช่ริมตรงนี้ ริมตรงนู้น ที่เหมือนจะมีปลาหมึก ไม่รู้ทำไมเขาต้องเอาเป็นปลาหมึกมาแบบมากิน มันเป็น Easter egg มันเป็นอะไรวะ มันเป็นเวอร์ชันเก่า มันจำได้ว่าเวอร์ชันเก่าฐานโจรมาอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม ถ้า ถ้าใครติดตามมานาน เออ อีกคันนึงเนี่ย อยากซื้อคันนี้มันคล้ายๆเทสลา มันดู เท่ดี ราคา แปดแสน แพงมาก แต่เรามาซื้อกันเลย อ่ะ แปดแสน โอ้ มันรถไฟฟ้าเสียงเบา มันเทสลาจริงๆเลย โห น่าตั้งใจให้ทำเป็นเทสลาละ เออ เสียงเบา เสียงโคตรเบา ไม่ได้ยิน แทบไม่ได้ยินเลยอะ โอเค และอย่างสุดท้ายมันอยากจะไปซื้อเจ็ตสกีอยู่แถวๆ เกาะตรงคุกนะครับ โอ้โอ เราไปที่เกาะคุกเพื่อไปซื้อ อ่า เขาเรียกว่าเจ็ตสกี โห ต้องรีบหนีแถวนี้กัน แถวนี้มันเถื่อน โคตรเถื่อน ตำรวจสมัยนี้ชอบมาดักหน้าโจรไม่สนุกเลย โอเค เราจะโหนสลิงไปแล้วหวังว่าจะไม่มีตำรวจมาจับเราเข้าคุก หรือฆ่าเรา อ่า เจ็ตสกีจะอยู่ตรงนู้น เนี่ย อยู่ตรงนี้ นี่ไง สีแดงๆ ชึบ โอเค เราก็รีบมา ตอนนี้มีโจรอยู่ไหม มีโอ้โจรโคตรเยอะเลย ปาด โอเค เรามาซื้อเจ็ตสกีราคาห้าหมื่นปรับ เรียบร้อย นี่ จะได้แบบสะดวก อืม มัน มันจะได้แบบไม่ต้องเอาลำใหญ่มาก เอาแค่นี้พอ ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็จบเพียงนี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย